วันนี้พกมา 300 เท่านั้นเพื่อนๆ 300 เท่านั้นเริ่มไล่เกลือที่ bet 9 กันก่อนเลยก็แล้วกันนะวันนี้โอเคมา สาวถ้ำสาวถ้ำมีคนขอมาพอสมควรเพื่อนๆนะแต่ไม่บอกว่าอะไรยังไงก็ขอจัดให้ตามสันดานแอดหมูเลยก็แล้วกันเนาะจังหวะนี้ ไล่เกลือที่ bet 9 จัดไป 30 หมุน auto ค่อยๆเคาะค่อยๆต้อยและวายแบบนี้ว่าไงเพื่อนลูกเคเต็มเนี่ย197 สวยเพื่อนยังไงต่อไม่มีตัวจ่ายต่อนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยก็แล้วกันเพื่อนๆกำลังใจที่ดีที่สุดของแอดหมูโอเคไหมวายวายโอ้คิดว่าจะเป็นวาย มันเป็นกรอบทองนะมันต้องแตกก่อนถึงจะเป็นวายนะจังหวะนี้อ่องไปแล้วนะ ล่าสุดอ่องไปแล้วเพื่อนๆได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะจังหวะนี้ สาวทำก็เป็นเกมฮิตเกมฮอตนะติด1ใน 5น่าจะเป็นเกมอันดับ1ของค่าย PG เนาะสำหรับสาวถ้ำ สวยเพื่อน ไปต่อ30หมุน auto หมดไวมากตอนนี้เพราะว่ามันไหลว่าวอย่างเดียวนะแตกมาช็อตเดียวเองนะแตกมาช็อตเดียวเอง ก็สู้ชีวิตกันต่อไปก็แล้วกันเพื่อนๆเคแถว2โอ้โหเสียดายว่ะ ถ้าได้เคแถว2มาเรียบร้อยเลยนะดอกเมื่อกี้ มาดิ scatter อีกหนึ่งตัวเข้าสู่รอบเกมโบนัสมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มา <laughs> ไม่มานะเฮ้ยมาเว้ย ตาไปดูอะไรอยู่ครับจังหวะนี้ มา เพื่อนๆเข้าเกมโบนัสกับ bet 9นะตอนนี้ คิดว่าไม่มานะมองไม่เห็นจริงๆขออภัย ใครอยากให้แอดหมูเคาะเกมไหนรีวิวเกมไหนนะก็คอมเมนต์พูดคุยขอกันมาได้นะทั้งทาง YouTube และ Facebook เนาะขอกันเข้ามาได้เลย นะมีโปรโมชั่นมีกิจกรรมสำหรับคนที่กดแชร์ ช่อง YouTube ของแอดหมูนะก็ส่งหลักฐานมาทาง Facebook ก็แล้วกันเดี๋ยวจัดให้เพื่อนๆจัดให้อาจจะไม่ครบทุกคนแต่พยายามจะให้ทุกคน โอเคไหมในจังหวะที่ขายของอยู่นั้นแตกมาแล้วอีก 1,000 หวานเจี๊ยบนะจังหวะนี้หวานเจี๊ยบ จัด super mega 1,600 ทุกคนมา bet 9เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะ bet ไล่เกลือ bet ไล่เกลือ เรียบร้อยสวยได้มา180กับลูกเคมีตัวอะไรต่อหรือเปล่า มารางวัลก็โตมาแล้วเพื่อนๆ228 228ได้ยินไม่ผิดหรอกจังหวะนี้ ไปกันต่อเกมโบนัสเหลืออีก2หมุน1หมุน และหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายโอเคได้ลูก A ได้มา118คูณ24โอ้ยแบบนี้ K มาไหมไม่มาดิเพราะมันเต็มช่องเนาะ เสียดายจ้ะ ล่าสุดลูกเคก็เต็มจอ อ่ะเกมโบนัสได้มา 2,000 เพื่อนๆขอตีเป็นเลขกลมๆไปก็แล้วกันนะ จังหวะนี้ทุน300หรือเปล่าบวกมา 2,000 แล้วนะเพื่อนๆเกมไหนเกมนั้น เปอร์เซ็นต์การแตกไม่ดีบอกเลยไม่เห็นหน้าแอดหมูหรอก มาเดสวยลูกเจโบะจ่ายต่อไหม จ่ายต่อไหมสวยหน้าชมพู หน้าชมพูต้องลงแล้วแหละจังหวะเนี้ยมาขนาดนี้เอ้ยมันเลยสวยเรียบร้อย 2,500 หวานเจี๊ยบเพื่อนๆ นะบอกเลยดอกนี้จุกๆหน้าชมพูลง super mega อีก 2,800 ก็มาดิครับ เอาก็บอกแล้วว่าเกมไหนเปอร์เซ็นต์การแตกไม่ดีบอกเลยว่าไม่เห็นหน้าแอดหมูแน่นอนนะ แอดหมูจะเล่นแต่เกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเท่านั้นใครอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อนๆยังไงวายแบบนี้โอ้โห หินน้ำเงินไม่ลงแถวหนึ่ง นะกดเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดไม่ขอพูดอะไรเยอะก็แล้วกันนะ เห็นแอดหมูอยู่เกมไหนก็เกมนั้นแหละจังหวะนี้ เดี๋ยวหาว่า ขิงเยอะนะไม่พูดเยอะดีกว่าเอาสวย393มา เสียงเกมดังไปเบาไปบอกได้เพื่อนๆนะแต่ถ้าเสียงแอดหมูดังไปก็ทนหน่อยก็แล้วกันนะถ้าไม่ทนก็กดไลค์ให้หน่อยกดไลค์นิดนึงแล้วก็กดปิดไปก็ได้ <laughs> จังหวะนี้โอเคไหม อ่ะไปเพื่อน สวยสวย สวยเพื่อนหินน้ำเงินมาไหมแถว3วายแบบนี้เรียบร้อยเลยได้มา160สวยเพื่อนจ่ายต่ออีก190ลูกเขียวเรียบร้อย216ไหล ไหลมา3ไม้ว่ะ ไหลมา3ไม้นะ โอเค จัดไป super mega 600เพื่อนๆสวยงามนะเกมนี้ โอ้โหเต็มคาราเบลเดแต่ละดอกนะแต่ละดอกแต่ละช็อต นะ bet ไม่แรงเพื่อนๆ bet ไม่แรง bet ไม่สูงด้วยเราอยู่กันที่ bet 9และก็ bet 10ของเขาดีจริงจังหวะนี้บอกเลย ว่าจะขึ้น bet อยู่แต่ยังก่อน มันยังแตกดีมันยังไหลอยู่นะก็ขออยู่ที่ bet นี้ก่อนก็แล้วกันถ้ามันเริ่มดูดเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยขยับหนีก็แล้วกันเนาะตามสูตรเพื่อนๆตามสูตร โบ๊ะบาเข้าไปเด ไม่มานะ scatter อีกหนึ่งตัวนะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มาไอ้นี้ไม่มาของจริงเพื่อนๆรอบที่แล้วมานะแต่บอกไม่มา อ่ะมา ไล่ bet เลยแล้วกันเพื่อนๆจาก9เป็น10จาก10เป็น20นะจังหวะนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแอดหมูอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะถ้ามีใจก็กดแชร์ให้นิดนึงหน้าแดงโดนไป330ลูกเคโดนไปอีก90มา ขอแจ้งเป็นเลขกลมๆก็แล้วกันเพื่อนๆตัวเศษไม่ค่อยอยากแจ้งเท่าไหร่นะจัดมา430โอเครางวัลก้อนโตนะดอกนี้ ตัว scatter ก็ยั่วซะเหลือเกินนะตกมาที3ตัว3ตัวนะไม่ตกมาทีเดียว4ตัว เอาดิเคแถว2มาไหมโอ้โห มายังไงได้หมดนะตอนนี้สดชื่น ทุน300เพื่อนๆบวกมา 6,000 สดชื่นมาล่ะ จังหวะนี้ใครเศร้าก็บ้าแล้วนะจังหวะนี้ ก็ยังอยู่ที่ bet 20นะเพื่อนๆลูกคิวแตกโบ๊ะบ้าไปลูกอะไรอีกสวยเคด้วย250หน้าแดง หน้าแดง ไหลแบบนี้หน้าแดงต้องลง เอาดิหน้าแดงต้องลงแล้วแหละไหลแบบเนี้ย เรียบร้อย 1,200 หวานเจี๊ยบ ลูกเอแถวหนึ่ง ไม่มาวะ เอาได้ super mega 2,200เพื่อนๆสวย แตกหมื่นไปเลยเพื่อนเกมนี้นะแตกหมื่นเดี๋ยวเลิกเลยนะเกมนี้ แอดหมูก็ไม่รู้นะว่าสาวถ้ำเปอร์เซ็นต์การแตกเท่าไหร่นะวันนี้แต่ที่รู้ๆคือเขาแนะนำมานะ พรายกระซิบแนะนำมา สวย ต้องแตกหมื่นแล้วแหละจังหวะเนี้ย โบเคมาไหม เคไม่มาเอาคิวไปก่อน10ด้วย ยังไงไม่มาวะ ว้าวไหมว้าวรัวๆวะ เริ่มว่าวรัวนะทุกคน โอเคขอลงที่ bet 10ปรับเศษเลยแล้วกันจังหวะนี้ คงไปไม่ถึงหมื่นแล้วเพื่อนๆนะจบได้จบแล้วกันจังหวะนี้ จบได้ขอจบเลยนะขอปิดเกมก็แล้วกันเพื่อนๆ ไม่ถึงก็ช่างมันนะกำไรเรามหาศาลแล้วนะวันนี้นะบอกเลยว่าล่ำซำอ่ะ นิดๆหน่อยๆเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆพอเป็น ทุนไว้เคาะต่อวันพรุ่งนี้วันมะรืนมาเรื่องก็ว่ากันไป ปัดเศษหนีแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ก็ด้วยก็แล้วกันนะเกมนี้ก็จบที่ 8,000 เป๊ะๆนะ 8,000 เป๊ะๆจบเจ้าไม่เล้าหรือนะทุกคน ก็เลิกได้ก็เลิกนะ เลิกไม่ได้ก็ตามนั้นเลยทุกคน ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลามีข่าวสารดีๆข่าวสารใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ และเป็นอีกวันที่แอดหมูปลอดภัยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ